เกี่ยวกับของขวัญชิ้นนี้
ค่ะ ของขวัญที่จะมอบให้อาจารย์สุทธิรักษ์นะคะรับรองเลยว่าจะต้องมีคุณค่าแน่ๆเลยนะคะเพราะว่ากะลานะคะอันนี้คืออ่ะน้องๆทายซิว่ามันคืออะไร อ่ะ อะไรนะ มันคืออะไรนะ โคมไฟโน อ่ะใครทายถูกพี่ให้10 บาทเลย อ่ะ20คุณป้าสนับสนุน20นะคะ อ่ะ คืออะไรคะ ใครทายถูกน้องหัวออกน้องนั่งดีๆหัวออกเดี๋ยวพี่ตาก็มี อะไรคะ ฮะ ไหนมีใครคำตอบได้ไหม ใครเอามาคืออะไรมาคืออะไร น้องมา อ่ะ นี่จะบอกว่าน้องไม้นะคะคือทายาทเนี่ยทายาทเศรษฐี100 ล้านคนนี้นะคะเนี่ยคือทายาทเศรษฐี100 ล้านนะคะตอนนี้อาจารย์เล็กนะคะได้ขายตะขาบให้คนนี้แล้วแล้วก็คนนี้ก็ขายตะขาบให้ลูกแล้วก็ลูกมาเรียนต่อที่นี่นะคะ <laughs> อ่ะตอนนี้ นั่นไม่น่าน่ะใครทายถูกอ่ะมีไหมมีไหมคะ น้องลำพันอะไรนะ มันคืออะไร นาฬิกาทรายไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่ะเฉลยเลยเดี๋ยวไม่งั้น4 โมงเย็นไม่เลิกนะคะมันคือเครื่องดริปกาแฟทำมาจากกะลามะพร้าวนะคะซึ่ง อ๋อเลยงงเลยใช่ไหมเพราะจริงๆอันนี้นะคะ คือเป็น handmade ซึ่งเป็นงานชิ้นแรกของจังหวัดสมุทรสงคราม ตอนนี้ได้เป็นสินค้าโอท็อประดับประเทศแล้วนะคะ แต่นี่คือโมเดลชิ้นแรกพอดีพี่เนี่ยรู้จักกับพี่คนที่ทำนะคะ เขาก็เลยให้ตอนนี้ อันเนี้ยพูดแล้วขนลุกว่ะเพราะว่ากะลาตรงเนี้ยที่พี่เขาให้มาอยู่ตรงเนี้ย คือจริงๆมันต้องวางแก้วน้ำแต่กะลาอันนี้คือกะลาพญาซอตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2ซึ่งมะพร้าว100 ต้นจะมีแค่ลูกเดียวแค่นั้นจะหาเจอแค่ลูกเดียวพูดง่ายๆค่ะ ประมาณนั้นเลยนะคะ ซึ่งหายากมาก100 ต้นมีแค่ลูกเดียวแค่นั้นน่ะที่จะหาเจอนะคะเขาก็เลยเอามาวางไว้ให้ส่วนอันนี้ซึ่งไม่เกี่ยวกับการดริปกาแฟเลยแต่เป็นซอลูกซอที่ ไม่ได้ใช้แล้วในสมัยรัชกาลที่5ซึ่งพี่เขาเก็บมาคือเขาเป็นต้นกำเนิดของพญาซอเอาเจ้าบ่าวมาแล้วเหรอคะเจ้าสาวนั่งแล้วค่ะเจ้าสาวเชิญขึ้นเลยค่ะ อาจารย์เล็กงง เอาพาภรรยาน้อยมาด้วยเหรอคะ แล้วภรรยาหลวงจะรู้สึกไงคะ <laughs> คืออย่างนี้จะบอกน้องๆก่อนว่า สมัยที่พี่เรียนกันเนี่ย คือเป็นกะลาในสมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งพี่เขาเก็บไว้ให้ เพราะพี่เขาเป็นลูกหลานพญาซอนะคะพญาซอก็คือคนที่ทำซออยู่ต้นกำเนิดซอสามสายที่สมุทรสงครามนั่นเองนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่พวกพี่จะเป็นคนสมุทรสงคราม แล้วก็มีสมุทรสาครนะคะ มีอันนี้มาจากเขมรหรือเปล่าคะถึงมาช้าเนี่ย อันนี้ก็สมุทรสงครามนะคะอ่ะแล้วก็สุดท้ายเลยนะคะ สิ่งที่มีค่าที่สุด เพราะฉะนั้นเราจะต้องมอบให้คนที่มีค่ามากที่สุดสำหรับเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าน้องๆทุกคนฝากเรื่องความกตัญญู เราจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ เนี่ยพวกพี่ทุกคนเป็นครูบาอาจารย์หมดเลยนะคะ ยกเว้นคนนี้เป็นหมอผีนะคะ ก็คือว่าฝากเรื่องความกตัญญูเนาะ แล้วก็พอไปเป็นครูแล้วเนี่ย ฝากเรื่องการดูแลเด็ก รักเขาด้วยความจริงใจ รักเขาเหมือนลูก ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีลูก เรามีแค่มดลูก เราก็ต้องรักลูกเขาเหมือนลูกเรา นะคะ อ่ะ โอเค อ่ะปิดดีดีนะ เวลาไปนั่งสอนเด็กจะมาเปิดอย่างนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวเห็นกระเป๋าน้อย อ่ะ เชิญคุณครูพูดบ้างค่ะ